สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำกิจกรรมนะครับผมรวมการ์ดนะครับรับเงินรางวัลสูงถึง 64,000 บาทเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับให้เราเข้าร่วมกิจกรรมในการรับเงินฟรีใครที่สนใจในการรับเงินฟรีตรงนี้ทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัลฟรีนะครับจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับทำแบบไหนอย่างไรก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินแล้วก็รับเงินกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับจากนั้นก็ดูในคลิปทางด้านขวามือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งตามชื่อนี้ได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินแล้วก็รับเงินฟรีนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมทำกิจกรรมได้เลยส่วนใครที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วอยากจะลองทำกิจกรรมลองเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ดูให้จบก่อนหากสนใจค่อยลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ก็ได้นะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์เข้าร่วมและก็ดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับจะไม่กดลิงก์ก็ได้นะครับค้นหาชื่อแล้วก็ติดตั้งสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยมีทั้งหมด5เมนูนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูในส่วนของการใช้งานกันก่อนเนาะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันสามารถทำเงินได้อย่างไรนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่มีการเติมเงินไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะเล่นฟรี 100% ในการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยจะเป็นการหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองและก็นำไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet เนาะในส่วนของหน้านี้นะครับก็จะมีหัวข้อด้านบนนะครับหัวข้อตรงนี้เนี่ยก็จะมีแนะนำนิยายโรแมนติกแล้วก็อื่นๆเนาะแล้วก็ยังมีอีก 2-3 เมนูตรงนี้นะครับที่เราสามารถทำภารกิจได้ในส่วนของคะแนนเหรียญทองที่มันขึ้นตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดรับฟรีก่อนได้เลยนะตรงนี้นะครับกดเก็บคะแนนฟรีก่อนได้นะครับเราสามารถรับรางวัลคูณ2ได้เลยนะครับประมาณนี้กดเก็บคะแนนก่อนได้เลยนะเพื่อที่จะรับคะแนนฟรีนะครับนี่ครับก็รับไป3คะแนนประมาณนี้นะทั้ง3รอบนะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ3เมนูตรงนี้กัน3เมนูตรงนี้เนี่ยใช้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำคะแนนได้อย่างไรเริ่มจากอันที่1อันที่1นะครับก็จะมีตัวเกมตัวแอปต่างๆที่เป็นเกมนะที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับเราก็ดาวน์โหลดตัวเนี้ยลงในเครื่องของเราก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับแค่นั้นเลยตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับซึ่งการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะ จับรางวัลฟรีได้ 10 ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับในการลุ้นรับคะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่ 0 คะแนนขึ้นไปจนถึง 10,000 คะแนนเนาะก็ให้เรากด go นะครับเพื่อที่จะทำการหมุนวงล้อตรงนี้ก็ได้นะครับแค่นี้เลยในการเล่นถ้ามันโดนกล่องของขวัญแบบนี้นะครับมันจะเป็นโฆษณาขึ้นมานะแล้วก็จะไม่ได้รับในส่วนของคะแนนนะครับก็ประมาณนี้ในการหมุนวงล้อนะส่วนอันสุดท้ายนะครับแท็บโบนัสนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีเยอะมากนะครับภารกิจตัวภารกิจเนี่ยก็จะเป็นหลักๆเป็นการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมชอบเล่นเกมมากกว่าเนี่ยก็เข้ามาตรงเมนูนี้ได้เลยนะครับซึ่งมีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับในการดาวน์โหลดการเล่นเกมเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราดูตัวภารกิจก่อนการดาวน์โหลดนะให้เรากดเข้ามาเช็คแบบนี้นะครับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียเงินเนาะคะแนนที่เขาให้เราเนี่ยอยู่ที่ 1.8M 1,800,000 เหรียญทองนะครับเรามาดูคำแนะนำเงื่อนไขและก็ข้อมูลของเกมสิ่งที่ต้องทำนะครับมีทั้งหมด 3 ข้อข้อที่ 1 Open นะครับในส่วนของตัวแอปในการเข้าเล่นข้อที่ 2 เล่นนะครับผมเล่นแอปเนาะแล้วก็รับในส่วนของคะแนน reward แล้วก็ข้อที่3นะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับ 500,000 coin ก่อนนะอันนี้ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ใช้ Google นะครับในการแปลภาษาได้ซึ่งส่วนตัวก็อ่อนดอยมากๆนะครับสำหรับภาษาอังกฤษผมก็อ่านตามที่ผมเข้าใจเนาะว่ามันคืออะไรเรามาดูขั้นตอนที่ต้องทำนะครับก็คือให้เราอ่านตามนี้ได้เลยเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็กดในการเข้าร่วมกิจกรรมตามนี้เลยก็ลองอ่านตัวภารกิจดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับซึ่งมันมีระยะเวลาในการทำให้เราดูด้วยนะว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำภารกิจนะครับประมาณนี้นะส่วนหนังสือนะครับในการอ่านนิยายเราเป็นสายการอ่านนิยายอยู่แล้วเนี่ยเราก็กดเข้าไปอ่านได้เลยแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างนะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนอ่านนิยายตามเนื้อเรื่องได้เลยเนาะคะแนนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับในการรับคะแนนนะสำหรับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิป short นะครับหรือว่าคลิปสั้นนะครับในส่วนของหนังซีรีส์นิยายทั่วไปนะวิธีการดูนะครับก็กดเข้าไปดูตามเนื้อเรื่องได้เลยนะครับเราก็จะได้รับคะแนนด้วยจากการดูคลิปวิดีโอนะครับมีทั้งหมด100 ตอนด้านล่างนะครับเราก็สามารถกดเลือกดูตอนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะขึ้นด้านขวามือเนาะเป็นกล่องเห็นไหมมีวงกลมสีส้มนะครับเมื่อครบแล้วเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนให้เราแค่นี้เลยในการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับผมต่อมาเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญคำเชิญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการส่งลิงก์แนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการโปรโมทแอปเนาะถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้ 180,000 เหรียญทองนะครับก็กดคลิกเพื่อส่งคำเชิญได้เลยการส่งคำเชิญเนี่ยเราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางอื่นๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะต่อมาเรามาดูในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมเปิดการ์ดนะครับสะสมการ์ดเนาะ 64,000 บาทไทยนะครับในการเข้าร่วมตรงนี้เนี่ยก็คือการสะสมการ์ดนะครับผมให้ติดอันดับตามที่เขากำหนดเนาะเรามาดูตรงในกรอบสีม่วงตรงนี้เลยสำหรับตัวกิจกรรมนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 2 นะครับถึงวันที่ 16 เดือน 3 เนาะระยะเวลาเนี่ยก็คือ 1 เดือนนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็กดเปิดไพ่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวตรงนี้ลงมาด้านล่างเนาะก็คือสะสมให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับในการสะสมนะครับที่เราจะหาไพ่ได้หรือว่าหาการ์ดได้เนี่ยคือเราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับถึงจะมาเปิดการ์ดได้นะในการเล่นนะครับเขาก็จะมีวิธีการเล่นบอกให้เราเนาะว่าให้เราเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับการสังเคราะห์บัตร5ใบนะครับจะขึ้นอยู่ในรายการนะครับผมตามนี้นะอันนี้ก็มีอันดับให้ดูนะครับว่าคนที่เขาทำอันดับ 1 ถึงอันดับ 100เนี่ยเขาได้การ์ดไปกี่ใบสะสมไปเท่าไหร่นะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการสังเคราะห์ตรงนี้แล้วก็คัดลอกได้หานำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับประมาณนี้เราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการเปิดการ์ดนั่นเองนะแต่ถ้าเราไม่ได้แนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็จะไม่มีการ์ดให้เราเปิดนะครับคะแนนตรงนี้รับได้เลยนะครับ500คะแนนทุกๆ3ชั่วโมงเนาะอันนี้เราก็มารับตรงนี้ได้นะครับเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรดทราบเนาะก็คือเรื่องวิดีโอนิยายนะครับที่เราดูยังไม่จบเราก็สามารถเพิ่มมาตรงรายการโปรดได้เรามาดูที่เมนูสุดท้ายนะครับในเรื่องของการถอนเงินนะการถอนเงินเนี่ยก็คือให้เราดูตรงนี้นะครับจะมีคะแนนตรงนี้อยู่นะครับเป็นคะแนนของเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีการถอนเงินเนาะไถ่ถอนนะครับเป็นแค่ Android เท่านั้นนะครับที่มีแต่ถ้าเป็น iOS จะไม่มีการถอนเงินสำหรับการถอนเงินก็กดเข้ามาเลยนะครับก็จะมีช่องทางให้เราเลือกเนี่ยทั้งหมด2ช่องทางก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ PayPal นะในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่10 บาทซึ่งจะถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราถอนไปแล้วเราจะไม่สามารถถอนเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็จะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 400 บาทเลยนะครับอันนี้คือการถอนเงินเข้า True Money Wallet ในการถอนเงินเข้า Wallet นะครับเราไม่ต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนนะครับเราก็สามารถทำยอดให้ครบแล้วเราก็ถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือการทำเงินเนาะในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับก็ให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์โทร Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินง่ายๆแค่นี้เลยในส่วนของการถอนเงินนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรีและก็ในการเข้าร่วมเปิดการ์ดรับเงินรางวัลฟรีใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะเล่นฟรีถอนเงินได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ